การละครั้งหนึ่ง ไม่ใช่แค่เมื่อวาน ไม่ใช่สัปดาห์ก่อน แต่เป็นช่วงเวลาที่ยังไม่มีเวลา ไม่มีท้องฟ้า ไม่มีดวงดาว ไม่มีต้นไม้ ไม่มีคน ไม่มีแม้แต่เสียง นาวา เด็กชายวัย10 ขวบกำลังนอนมองเพดานเงียบๆ ข้างหมอนเต็มไปด้วยภาพโลก ดวงดาว และคำถามมากมายที่เขาจดไว้ คืนนี้เขาเพิ่งถามคุณพ่อว่า พระเจ้าสร้างโลกยังไงหรอครับ คุณพ่อยิ้มแล้วพูดว่า วันหนึ่งลูกจะเข้าใจ ขณะที่นาวาหลับตา เสียง ติ๊กติ๊ก ดังมาจากลิ้นชักโต๊ะ เขาเดินไปเปิดดู และพบเข็มทิศเรืองแสงวางอยู่ เขาแตะมันด้วยปลายนิ้วเบาๆ ทันใดนั้น แสงสีทองอบอุ่นก็ล้อมรอบตัวเขา พริบตาเดียวทุกอย่างกลายเป็นความมืดสนิท นาวาหันซ้าย หันขวา ไม่มีอะไรเลย ไม่มีพื้น ไม่มีท้องฟ้า ไม่มีสี ไม่มีแม้แต่เสียงนกร้อง เขาพึมพำกับตัวเอง ที่นี่คือก่อนที่โลกจะถูกสร้างงั้นหรอ แล้วเสียงหนึ่งที่นุ่มลึกแต่ทรมพลังก็ดังขึ้น ไม่ใช่เสียงที่น่ากลัว แต่เต็มไปด้วยความรักและอำนาจ
จงเกิดความสว่าง
แสงสว่างวาบไปทั่ว นาวาต้องยกมือขึ้นบังตา เมื่อเขาค่อยๆลืมตาขึ้น เขาเห็น ท้องฟ้าที่เรืองรอง ความมืดด้านหนึ่ง และความสว่างอีกด้าน เหมือนมีเส้นแบ่งกลางคืนกับกลางวัน เสียงนั้นพูดต่อ
ให้ความสว่างเป็นกลางวัน และความมืดเป็นกลางคืน
นาวายืนอยู่ท่ามกลางภาพที่น่าตื่นตาใจ เหมือนโลกกำลังหายใจครั้งแรก เขาพึมพำ นี่คือวันแรกจริงๆ ใช่ไหมครับ เสียงตอบเบาๆ
ใช่แล้ว ลูกน้อยของเรา วันแรกแห่งการสร้างโลกได้เริ่มต้นแล้ว
นาวาถามเสียงนั้นว่า ทำไมพระองค์ถึงสร้างแสงก่อนสิ่งอื่นทั้งหมดครับ เสียงตอบด้วยความอ่อนโยน
เพราะแสงจะช่วยให้ลูกเห็นสิ่งที่เราจะสร้าง แสงนำความหวัง แสงนำทาง แสงเปิดเผยความงดงามของสิ่งที่ยังซ่อนอยู่
นาวาเงียบไปชั่วครู่ แล้วพูดว่า งั้นแสงเหมือนดวงตาแรกของโลกเลยสินะครับ พระสุรเสียงตอบ
และลูกเองก็มีแสงอยู่ในใจเหมือนกัน ทุกคนที่เราได้สร้าง มีแสงเล็กๆ นี้ในตัว แสงที่พร้อมจะรัก เข้าใจและให้อภัย
นาวาก้มมองหน้าอกของตน รู้สึกอบอุ่น เขายิ้มอย่างสงบ พระสุรเสียงพูดอีกครั้ง
เราขอเรียกเวลานี้ว่า กลางวันและเช้าวันแรก
ทันใดนั้น แสงรอบตัวจางลงอย่างนุ่มนวล นาวากลับมายังห้องนอนของเขาอีกครั้ง เข็มทิศวางอยู่ที่โต๊ะ สว่างเรืองรองเบาๆ นาวานั่งลง เขียนลงในสมุดว่า วันนี้ผมได้เห็นว่าแสงสำคัญแค่ไหน ผมอยากให้หัวใจของผมเป็นแสงเล็กๆ ที่ทำให้โลกนี้ดีขึ้นด้วยครับ เขายิ้ม ปิดสมุด และหลับตาด้วยใจสงบ
ติดตามตอนต่อไป พระเจ้าจะสร้างอะไรนะ ใช่ท้องฟ้าหรือเปล่า แต่เอ๊ะทำไมนาวาถึงตกน้ำได้ล่ะ ตอนต่อไปวันจันทร์เวลา 5 โมงเย็นมาผจญภัยกับนาวาด้วยกันนะครับ